สนับสนุนโดย กลาซูลิต สีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ นี่แหละครับ กว่าจะเป็น รถในฝันหรือว่ากว่าจะเป็น คลิปคลิปหนึ่งหรือว่าภาพภาพหนึ่งให้คุณผู้ชมได้ชมกันทุกขั้นตอน ก็อย่างที่เห็นว่างานบางอย่างเราก็ต้องอาศัย ผู้ชำนาญการในแต่ละด้านแต่ละสาขาที่เขาทำ อย่างเช่นที่ร้านนี้นะครับวัฒนชัยกรประตูเนี่ยอันเนี้ยผมว่าเขาเชี่ยวชาญเรื่องการทำกลอนประตู ติดตั้งพวกกระจกหรือว่าอะไรต่างๆอีกสักพักที่เราขึ้นเจ้าตัวหลังคาเปิดประทุนนะครับแล้วก็ต้องกลับมาตั้งอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ ลูกยางหรือว่าอะไรต่างๆมันเสมอแล้วก็พยายามที่เอาให้ลมมันเข้าได้น้อยที่สุดนะครับ ตอนนี้ถามว่างานมันเดินทางไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ผมว่ามันก็ไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วที่สำคัญคือ ที่ <laughs> เราช้าไปนิดนึงเพราะว่าเรามัวแต่เอาเวลาไปทำ ไปเติมฝันให้กับคนอื่นที่เขามีฝันเหมือนกันรถเราก็ไว้เล่นสุดท้ายนะครับ นี่ก็เป็นอีก feeling หนึ่งนะครับที่ ผมรู้สึกว่าเป็น feeling ที่ การขับรถเป็นรถเปิดประทุนแล้วก็มี กระจกลักษณะแบบนี้เอ้ยมันก็เท่ไปอีกแบบได้อารมณ์ได้ feeling รถ convertible แบบอเมริกัน นะครับ เดี๋ยววางแผนงานต่อไปที่สตูก็คงเป็นเรื่องของ อ่าการเก็บงานรายละเอียดพวก สายไฟ ระบบไฟต่างๆเช่น พวกเครื่องเสียงพวกอะไรต่างๆนะครับที่เราควรจะต้องทำก่อนเพราะว่าเราต้องมีการลายสาย วางแผน นะครับ ในการเดินสายไฟทุกอย่างเก็บให้มันเป็นระเบียบแล้วก็ ก่อนที่จะเอาพรมเอา พวกเบาะอะไรต่างๆที่เราเอาซื้อมาแล้วนะครับเอามาลงให้มันตามบล็อกตามสเปค original ทุกอย่าง เนี่ยครับ ได้แล้วเราก็กลับมาเจอไอ้หนวดนี่เหมือนเดิมเลยหน้าผมเหมือนกับมันไหมครับ ดูดีๆครับ นี่แหละครับปากทางเข้ารังของเรา เดี๋ยวเรากลับ เอาม้าไปเข้าคอกแล้วก็วางแผนกันต่อไปว่าพรุ่งนี้เราจะมีงานอย่างอื่นที่เราจะทำอะไรกันบ้าง รับรองว่าม้าป่าคะนองศึก ภาคนี้เราขยับใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วครับ ครับ เรามาเก็บงานส่วนที่เหลือเราไปเรื่อยๆก่อน นี่ นี่เจ้าโลโก้นี้นะครับ ทีนี้มันมี marking เจ้าตัวรูเดิมอยู่ เดี๋ยวเรา อาจจะต้องเจาะจากข้างในออกมานะครับ อันนี้เราแปะไว้ เป็นอีกเทคนิคนึง กัน สีหรือว่าอะไรถลอกกระเทาะออกมานะครับ มา นี่นะครับ อันเดิม นี่ก็คืออันนี้นะครับ แต่อันนี้ เป็นอันของคนโรคจิตเหมือนของเรานะครับ เราจะย้ายม้ามาอยู่ฝั่งนี้นี่ทำการเรียบร้อย ปฏิบัติกิจเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ เดี๋ยวทำการย้าย ครับเดี๋ยวขออนุญาตหาตำแหน่งก่อนนะครับเพราะว่าถ้าลงมาเปิดลงมาเยอะเนี่ยเห็นไหมครับสีมันจะเป็นรอย นี่เราพยายามหาวิธีก่อน ลองเทียบดู เป๊ะครับ ยังมี อุปกรณ์อีกอย่างนะครับที่เรา อยากจะต้องทำการเปลี่ยนนะครับนี่ อันเนี้ยบางคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ มันก็โอเคแล้วใช้ได้แต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับซื้อมาใหม่ จัดการเปลี่ยนเจ้าหัวเกียร์ แป้นบอกตำแหน่งเกียร์ให้เรียบร้อยดีกว่า นะครับก็ ไองานพวกเนี้ย เหมือนที่บอกไปว่าถ้า รู้สึกว่า สงสัยว่ามันประกอบยังไงนู่นนี่นั่นอะไรต้องใส่เข้าไปก่อนเราสามารถไปโหลดพวกนี้มาได้นะครับหรือว่าดูอย่างในหนังสือก็ได้บางคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่จำเป็นง่ายอาจจะใช้เซนส์ก็ได้แต่ว่าอย่างเงี้ยชัวร์สุดจะได้รู้ว่าเอ่อพวกสกรูพวกอะไรต่างๆมันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับนี่ โอเค เรียบร้อย อนุญาตครับ ผ้าคลิ้วไม่มี เช็ดหน่อย หนึ่งอัน เรียบร้อย เป๊ะตรงตามตำรา เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะเลื้อยกระดูกงูนะครับปึ๊บมาจับท่อนนี้ด้วยก็เลื้อยลงมา แต่ยางท่อนนี้ไว้ใส่ทีหลัง ครับ นี่เรามาลองดูนะครับ เห็นไหมครับจะสนิทปั๊บลมก็จะไม่เข้า ทำข้างนู้นต่อครับ นี่ครับ วันนี้เราเริ่มงานในส่วนของ part เจ้าตัวนี้นะครับ ผ้าหลังคาประทุนแล้วก็เครื่องเสียง นะครับที่เราเตรียมไว้ในเมื่อวานแล้วอันนี้ นะครับ วิดีโอที่เราเตรียมไว้ ก็อันนี้เป็นงานทำใหม่นะครับแต่ว่าเหมือนของเดิมเป๊ะเลย อันนี้มีสาย เสียบ aux in นะครับ สามารถ เล่นแล้วก็ต่อกับ iPhone หรือว่า iPad iPod อะไรต่างๆได้ ล้ำสมัยแต่ว่าวินเทจ เดี๋ยวเราไปใส่กันหนึ่งอย่าง อย่างที่สองคือเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ Mustang Unlimited นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของตัว ผ้าหลังคาประทุนแล้วก็ พวกน็อตอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอยู่ในนี้ อ่ะครบแล้ว เดี๋ยวเราไปขยายดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ทีนี้ จากที่เราทำกันบ้านมานะครับว่าเฮ้ย ถ้าเราจะทำรถไอ้ขึงผ้าหลังคาประทุนเนี่ย มันมีเทคนิควิธีมันมีทริคยังไงบ้าง ง่ายๆเลยนะครับ ตอนแรกเลยเราก็ลองเปิดหาก่อน ขออนุญาต นี่ ก็จะมีในส่วนของ part ใน Google นะครับ ซึ่งเราพอจะโหลดได้ จะได้รู้ว่าชิ้นส่วนอุปกรณ์มันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับหนึ่งอย่าง นะครับ มีสกรู มีน็อต มีอะไรยังไง แล้วก็ พวกยางต่างๆ มันใช้วิธีการประกอบยังไงนะครับ ก็อ่านจากใน part นี้ นะครับนี่ ก็จะมีวิธีมีรูปต่างๆ ที่จะคอยอธิบายให้เรา ทำความเข้าใจในการประกอบกับมันนะครับ นี่หนึ่งอย่างสองคือถ้างงหรือว่าไม่เข้าใจว่าไอการประกอบเนี่ยอันไหนต้องใส่ก่อนใส่หลังแล้วก็วิธีการทำมันต้องขึงจากข้างหน้าไปข้างหลังหรือว่าข้างหลังมาข้างหน้า เราก็ใช้การหาจากใน YouTube นะครับ เราไม่ปิดบังกันว่าเราใส่ได้ ตัวผมเองขณะผมดูใน YouTube ผมยังรู้เลยว่า เครื่องมือบางอย่าง เราก็ยังไม่พอนะครับ คงต้องอาศัยช่างผู้ชำนาญงานนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูตัวอย่างกันนะครับ
Front.
นี่ครับ เขาก็จะบอกวิธีการใส่เราตั้งแต่ต้น
Them when you get
ว่า
They are all start off them that don't have any
มันเริ่ม ยังไง ต้องใส่อะไรบ้าง แล้วก็มีชิ้นส่วนอุปกรณ์ไหนบ้าง
Here it seems like
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างหนึ่งวิธีที่เรามีเครื่องมือสื่อสารแบบนี้
unusual in any of
เราก็สามารถ
done this for a while.
จะทำงานแบบนี้ได้ เราสามารถ
Watch
เรียนรู้ถึงเราจะทำไม่ได้ หรือไม่ได้ทำเอง เอาไปให้ช่างผู้ชำนาญการทำแต่อย่างน้อยๆ เราจะมี reference ละว่าเฮ้ย วิธีการใส่ที่มันถูกต้องถูกวิธีมันทำยังไง
show you every time you take it off
ตามหลักสากลตามหลักของประเทศนั้นๆ ที่ผลิตรถนั้นๆ
adjustments sometimes that's what you're gonna have to do.
นะครับ
Place it in the front.
นะครับ ครับการสเปรย์กาวฟึบฟึบนี่ ก็จะบอกขั้นตอนทุกอย่าง เนี่ยถึง finisher แล้วขั้นตอนสุดท้ายฟึบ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 เป็นแบบนี้ เดี๋ยวทีนี้ ดูอันนี้คร่าวๆไปนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายเรื่องนี้อีกอันหนึ่ง ตามมาด้านนี้ครับ สิ่งสำคัญเลยที่เราพบปัญหานะครับ ต้องบอกว่า เนื่องจากรถของเราเนี่ยเป็นเจ้าตัว hardtop แล้วเรามาทำเปิดประทุน เพราะฉะนั้น อะไหล่บางชิ้นบางอย่าง จุดยึดอะไรบางอย่างของเรามันจะไม่มีเหมือนรถเปิดประทุน ง่ายๆเลยที่ผมเห็นนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ มันจะมีตัวล็อกผ้านะครับ ซึ่งจะเป็นเหล็กอยู่บริเวณนี้สามชิ้นนะครับ โค้งนี้ชิ้นตรงแล้วก็อันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่เป็นไม้ฮอกกี้นะครับ ไม้ฮอกกี้มันจะอยู่บนนี้ เป็นตัวทับอีกทีหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยเป็นตัวยึดผ้า ซึ่งอันเนี้ย ต้องกลับไปที่อาจารย์ปลิวนะครับ ที่ดัดแปลงโครงสร้างให้เราให้เขาขึ้นเหล็กมาให้เราหน่อย เพื่อเป็นตัวยึดผ้าหลังคา เพราะไม่งั้นถ้าขาดสามชิ้นนี้ไปเนี่ย ไม่มีโอกาสเลยที่เราจะได้ใส่หลังคาเปิดประทุน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่พบปัญหา ที่เจอ เดี๋ยว ขออนุญาตเอาของขึ้นนะครับ แล้วก็ไปกางดูแล้วก็ดูว่าชิ้นส่วนอะไรบ้างที่มันจะต้อง ดัดแปลง นะครับ แดง Unlimited ก็มีชิ้นส่วนอีกสองชิ้น ที่คิดว่า น่าจะได้ ไปชุบโครเมียมกัน อันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ อันนี้สำหรับเจ้าตัว Dash Pad จะอยู่บริเวณด้านหน้า นี่นะครับ เดี๋ยวไปชุบโครเมียมให้มันสวยๆ เป็นอย่างแล้วก็ ในการทำเครื่องเสียงของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานว่าคงเดินสายไฟเข้าไปก่อน ส่วนเรื่องลำโพงหรืออะไรเดี๋ยวค่อยตั้งจุด mark กันอีกทีหนึ่ง และนี่ฝาปิดลำโพง ครับ สวยงาม ไปเดินทางครับ ค่อยๆไปทีละอย่าง เราไม่รู้ว่า เทปม้าป่าคะนองศึกภาคนี้มันจะจบลงอย่างไร แต่พยายามทำให้รวดเร็วที่สุดเพราะว่า มหากาพย์สี่โปรเจกต์แห่งขุนเขาเรายังรออยู่ ตอนนี้ คงทำเจ้าตัวนี้ได้ ในระยะเวลาที่จำกัดนิดนึงเราต้องไปต่องานนู้น แล้วเดี๋ยวยังไงรถตัวเองค่อยกลับมาทำกันอีกทีนึงครับ ทีแล้วผมว่าการขับรถเปิดประทุนในเมืองไทย ในเวลา เที่ยงวันแบบนี้ มะเร็งผิวหนังอาจจะกินได้นะครับ เพราะว่า อากาศร้อนมาก เพราะบ้านเรามีอยู่แค่สองหน้า มีร้อนกับร้อนมากๆนะครับ โอ้ย เดี๋ยวก่อนใส่หลังคาก่อน เดี๋ยวเราได้ ลงมือใช้เครื่องปรับอากาศเฟี้ยวๆของเราแล้ว แต่ตอนนี้ใช้ไปก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ทางที่ดีคือรีบขับไปให้ถึงร้านเครื่องเสียงให้เร็วที่สุดก่อนดีกว่า